40 detectives this week, 40 detectives strong, taking a stroll down Love Street, strolling, is that so wrong? Can I get my co-defendant pump, they bump, do body bump, they hump, do bop, hump, they bump, do body. Oh no! Bump, they hump, do body hump, they bump, do bop, bump.
ชื่อวงอะไรครับ
ถ่ายแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับชื่อวงอะไรฮะ
สวัสดีครับผมต่อล่ำซำครับผม
แล้วมีใครมีสมาชิกใครบ้างครับดูครับ
สมาชิกมีแข็งโป๊ก
อ้าวนี่ทำอะไรกันครับเนี่ยฮะ
แข็งโป๊ก
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
ใส่วิกวิกยี่ห้ออะไรอ่ะเนี่ยหันมาดูดิวิกยี่ห้ออะไร
โอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายเป็นหน้าแข็งก่อนให้ผมยาวๆเว้ยเมื่อก่อนแล้วค่อยให้อาหมอยสัตว์พอละกูเมื่อย
ให้ดูรูปพี่แข็งผมยาว
เอาจริงเหรอครับเอาเมื่อกี้ขอทบเมื่อกี้ครับทำอะไรครับเมื่อกี้ฮะ
อ๋อใส่
ขออีกทีใส่วิกไงครับ ไหนครับโอ้โห
เป็นการฟิวชั่นระหว่าง
ใส่วิกครับใส่วิก ครับปัดหน้าม้าหน่อยหน้าม้า
พี่อาร์มกับพี่แข็ง
ไหนครับ
นี่เหม็นบุหรี่ที่หมาย
โอ้โหนี่คือการทำสั้นวิกครับ จากผมสั้นอ่าวหายแล้วครับ
ถอดวิกถอดวิก
ถอดวิกถอดวิกเฮ้ยถอดมายืมหน่อยดิ
พิธีกรตัวจริงมาครับยังไงครับ
สวัสดีครับ LACTO TV ครับ part 2วันนี้อยู่กับ
มืดสิครับมันไม่มีไฟครับ
วันนี้อยู่
เอ้าไม่บอก
วันนี้อยู่กับสมาคมบอยแบนด์บางแสนนะครับ
อยู่ทำไมนักหนาครับกลับไปเลยครับ
เฮ้ยต่อไปกินข้าวนะ
ใครขี้เมาดูเอาเอง
ไอ้ที่นี่ก็เด็กชิบหายเลยนี่
อันนี้วงลำซำนี่วงปิกัสโซ
ปี
กัสโซ ปีอะไรไปกัสโซ
โหดไงพี่โหด
พี่ต่อสวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไปต้องมาใกล้หน่อยครับ
ขอสโลแกน
เสนอหน้า
ขอสโลแกนหน่อย
อะไรครับ
ขอสโลแกน
ผมไม่ แกพี่อย่าเล่นสดเดี๋ยวผมกินไม่ได้
สโลแกนหรอสโลแกน
ใครครับ
พี่โรโน่มึงระวังตัวไว้นะ
ใครครับ
พี่โรโน่มึงระวังตูดนะ
เป็นใคร
จูนครับจูน
อ๋อจูนไหน
จูนเนี่ยแหละครับจูนครับ
จูนกองอ๋อ
ช่วงนี้
จูนสโลแกน
ช่วงนี้โปรเจกต์ล่ำซำเย็ดแม็กนะฮะ
อย่าครับกูเย็ดไปก่อนครับ ไม้เขาครับนี่เขาบอกห้ามถ่ายร้านครับเดี๋ยวผมถ่ายไปแล้วครับ อะไรล่ำครับ
ล่ำสั้น
ตรงไหนสั้นครับตรงนี้สั้นไหมครับ
ตรงนี้แขน
อ๋อแขนสั้นอ๋อแขนยาวแขนใหญ่
เคยแขนหักมาครับผม
อ๋ออันนี้ก็วงล่ำซำนักร้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพื่อนๆไหนหมดครับ
ตามเพื่อนนี่นั่ง
อ๋อ ไม่ได้ครับอันนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมตัดต่อลง
ทำไมพี่ป่าต้องสะพายเป้
ทำไมต้องพายเป้ครับเออครับเคยถามพี่เลแล้วคนหนึ่งครับ
ไอ้คำถามนี้มีแต่คนถามนะครับผมที่ผมสะพายเป้ก็เพราะว่า ผมอยากสะพายครับ
อ๋อมีพวกถุงยางไว้เยอะ ใช่ไหมครับถุงยางถุงยางไหมฮะ
ครับผมใช้วันหนึ่งเนี่ยครึ่งเป้ฮะ
อ๋ออะไรครับอะไรครับข้างในอะไรครับ
ข้างในมีถุงยางฮะ
เอ้ยจริงๆนี่
ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีอะไรเปิดดูไหมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาตอนต่อไปดีกว่าตอนต่อไป
ฮะ
ตอนต่อไปครับตอนต่อไปดีกว่า
ตอนต่อไปคืออะไรครับ
ตอนต่อไปดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายแค่นี้พอคราวหน้าคงขอดูครับ
ตอนต่อไป คราวหน้าขอดู
เออ